โบอิง CH-47 Chinook สุดยอดฮอขนส่ง สัญลักษณ์ของกองทัพสหรัฐ CH-47 Chinook เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และถูกพบเห็นหลายครั้งในหลายความขัดแย้ง ชินุกเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพสหรัฐ ด้วยความที่มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความอเนกประสงค์สูง น่าเชื่อถือ ทนทาน อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภารกิจ ซึ่งมันได้ประจำการมาตั้งแต่สงครามเวียดนาม และได้พิสูจน์แล้วว่ามันคุ้มค่าในการปฏิบัติการทางทหารต่างๆ ชินุกมีการออกแบบโรเตอร์แบบคู่ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งให้ความสามารถในการยกที่ยอดเยี่ยมทำให้มันสามารถขนส่งอุปกรณ์หนัก ยกตัวอย่างเช่นปืนใหญ่ และบุคลากรไปยังสถานที่ห่างไกลได้ ซึ่งชินุกนั้นโดดเด่นในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพสหรัฐทั่วโลก รวมถึงความพยายามด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการขนส่งของกองทัพสหรัฐ